กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาว หลวงปู่ทวด เฟซบุ๊ก หนุ่มน้อยคำภีร์ ศูนย์สี่หนึ่ง ครั้งที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบหก สองห้าหกแปด บทที่หนึ่ง โอ้บทที่หนึ่ง วันนี้เป็นครั้งที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบหก ที่ข้าพเจ้านายบุญนำ มนตรีวงศ์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายพระพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่องค์พระคัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนองค์หลวงปู่ศิลาองค์หลวงปู่บุญเดชตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวด สาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์และเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้ข้าพเจ้ามีสมาธิอันควรแก่การสวดมนต์ต่อไป บทที่หนึ่ง Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dasadhā ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สองนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สามนัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชนะสุทธิเมหุตุสัพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชนะสุทธิเมหุตุสัพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชนะสุทธิเมหุตุสัพทาบทที่สี่ มหากรุณิโกนาโถอัตตายะสัพพปารินังปุริตวะปรเมสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะสุทธิเมหุตุสัพทา เอเตนะสัจวัชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปารินังปุริตวะปรเมสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวามหากรุณิโกนาโถหิสุขายะสัพพปารินังปุริตวะปรเมสัพพปโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวา บทที่ห้า เอวเมตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเขนะสัทธิปฏิมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสิหิจโลกธาตุหิเทวตายภูนะสนิปติตาหุติภควันตังทัสสานายะภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทวาสกายนังเอตตะโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเขนะสัทธิปฏิมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสิหิจโลกธาตุหิเทวตายภูนะสนิปติตาหุติภควันตังทัสสานายะภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมยามปีเยนะภควาสเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวะภควโต สันติเกอิปเจกาถาปเสยมาติอัตโคตาเทวตาเสยตาปินามะภรวาปุริโสสมิชิตังวาพังวสังระยะภาสาริตังวาพังสมิเชยเอวะเมวะสุตวาสิสุเทเวสุอัตราหิตาภควโตปุระโตปัตุรังสุอัตโคตาเทวตาภควตังอภิวาติตวะเอกมันตังทัสสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมาทังภาสิมหาสัพโยปวรสมิงเทวกยาสมคตาคตังหะอิมังธรรมสมยังทคิตาเยวะอปาราชิตสังหันติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติกิอิมาทังวาสิตระภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตโน อัตโนอุชุกามกังสุสารทิวานิตานิขิตวาอินทรียานิรคติปฏิตติ อัฏฐโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมทังภาสิจตวาเคลังจิตวาบลิคังอิทาคิรังโอหัจจมะเมชาเตจาเรนติสุทวาวิมลจุขุมทันทาสุสุนาคติ อัฏฐโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมทังภาสิเยกิติพุทธังสนังคตาเสนะเตขมิสันติปยายะภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกยังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันติสิเยภุยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตา สนิปติตาหติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสัจจะเยปิเตภิกขเวอหิสุงอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสนิปติตาหิงสุสยทัปปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติ สยทัปปิมหังเอตระหิอจิกิสมิภิกขเวเทวกายนานามานิกิติสมิภิกขเวเทวกายนานามานิเทสมิภิกขเวเทวกายนานามานิตังสุนัตถสัตกามนัสสะกิโรตาปัสสิสามิติเอวังมเตติโขติภิกขุภควาปัจจโสสุภควาเอตทโวจะ ทิโล กะมนุสกัสสามิยถภูมิมาทถาสิตาเยสิตากิปิปรังปหิตตาสัมปหิตาตุภูสิหะวราลินาโลมหาปชพโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมะลาเวนาพิญโยปัจจวัสเตยตวาวเนกปิยวัฏเวตโตมันทิสาสาวเกสารนิเตเทวกยาภิงตาเตวิชาเนถาภิกโวเตตตปมาครุงสิตวาพุทธศาสนังเตสัมปตปหุงเอนังอมนุสานทัสนังอเปเกสตมัตตคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสนังอมนุสานทัสนังอเปเกนันตมัตตคุงทิชาสภาภุกาหุงตตสพังอภิญญายะววิคิตวานัจคุมาตโตมันทิตาสาวเกสารเนเตเทวกยาภิงตาเตวิชานัถภิกโวเยโบหังกิติสมิกิราหิอนุปปโสสตัสสหัสสาวยขาภุมมากปิลวัฏวายที่มันโตสติมันโทวนะวันโตยะขัสสิโนมัทมนาภิกมุมภิกขุนังสีมิติวนังยสหัสสาหิมวตายขาระเตวันโนที่มันโตสติมันโทวนะวันโตยะสัสสิโน โมทมนาภิกมุมภิกขุนังสีมิติวนังสาตาขิลาติสหัสสายขาระเตวันโนที่มันโตสติมันโทวนะวันโตยะสัสสิโนมัทมนาภิกมุมภิกขุนังสีมิติวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายขาระเตวันโนที่มันโตสติมันโทวนะวันโตยะสัสสิโนมัทมนาภิกมุมภิกขุนังสีมิติวนังเอสามิตาปัจจสตายขานะเตวันโนทิมันโตสิมันโทวนะวันโตยะสิโนมัทมนาภิกมุมภิกขุนังสีมิติวนังกุมพิโรราชะคหิโกเวปุรสัญญเวสนังพิญโยนังสตัสสหสังยปิ ยะขานังปิรูปสาติกุมพิโรราชะหิโกโสภคสีมิติวนังปุริมัจจติสังราชาทัตตะโขปสาติคันธนังทิปติมาราชายสิโสปุตปิตสะพะโวอินทนามามะพลายทิมันโตสิมันโทวนะวันโตยะสิโนมัทมนาภิกมุมภิกขุนังสีมิติวนังทักขินัจจติสังราชาวิรุโหตปสาติกุมภานังทิปติมหาราชายสิโสปุติปิตสะพะโวอินทนามามะพลา อิทิมันโตสิติมันโทวนะวันโตยิสัสสิโนมัทมนาภิกมุมภิกนังสีมิติวนังปัจฉิมจาติสังราชาวิรูปโหสัพสาตินาคานังทิปติมหาราชายสิโสปุติปิตสะพะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตสิติมันโทวนะวันโตยิสัสสิโนมัทมนาภิกมุมภิกนังสีมิติวนัง อุตรัจจติสังราชากุเวโรตปสาติยคานังทิปติมหาราชายะสิโสปุตปิตสาภโวอินทนามาภลาอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยะสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกนังสีมิติมนังปุณิมัจจติภูริมาทิสังสตตระโขทัคคิเนนะวิรุโกปชิเวนะวิรุโขกุเวโรตระสันจตารโรเตมหาราชาสมันตาจิตโรสาทันทันละมานาทัสสุวเนกปิละเว เวนะกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาอาคูวจนิกาสตามายากเตนทุเวเกนทุวิภูจวิพุโตสหจันทุจันทโนกามาเสโถจากกินุมันทุนิมันทุจัปนาทโอปมัจโยจเทวสุโตจมัจจลีเส จิตตเสโนจกันทัพโพนะโรราชาชโนสโก อาคูปจสโกเตวะติมพลูสุริยวสาเอเจจันเยจราชโนคันสัพพาสาราจุพิโมทมานาภิกมุงภิกนังสีมิติวนัง คถาคูนาสภานาคาเวสลาสหัตตชกาลพลัตสราอาคูปจคาสยพิยามุนาทตารถาจะอาคูนาคายะสสิโนเอลวันโนมหานาโคโสปะคสีมิติวนังเยนาคราเช สหสาหรันติทิพาทิชาปิปคีวิสุทธิจักขูวิหายสาเตวนัชชปัตราจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันทานาคราชานา นาค รานามาสิสุปันนโตเขมะเกสุพุทโธสนาหิวจาหิปันตรานาคาสุปันนาสรนามะกสุพุทธัง ชิตาวชระหัตเถนะสมุทังอสุรายตาภาตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสโนกาลกัญชามหาพิสมาสุราคณเวกสาเวปจิติสุจิตะปหาราโทมนุกิสหสตจัพลิปุตนังสเพเวโรจนมกาสันในติ สันในหิตวาพลิงเสนังรัตราหุปัตตปกาขโมธรรมโยธนิพันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยิสัสหเมตตากรุณากติกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพรนะเตวันโนทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสิมิติวนังเวทูจะเทวาสาลีจะ อาสมาจัทุเวมาจัทัสสูปินสาเทวาจันทมาคูปริคิตาสุริยสูปินสาเทวาสุริยมาคูปริคิตานัขตานิปริคิตวาอาคูมัทวาลกาวสุนังวสโวสโถโสภคะปรินโททัสเสเตทัสสากยาสเพรนะเตวันโน อิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนาสิมิติวนัง คถาคูสหภูเทวาชละเมฆมัคขิสคราดิวะลิตกาจาโรชาจะอุปมาบุพสิโนวรุณาสธรรมาจะอจุตาจนิชกาสุริยะรุจราอาคูอาคูสวเนสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนะตะเวนโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนาสีมิติวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุทุสมาขิตาปทุสกาอาคูมโน อาคูมโนทุสกาทาคูหริโยเทวาเยจโลหิตวาสโนปารคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนะติวันโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนาสีมิติวนัง สุกากรุมหารนาอาคูเวคณสาถะโอทาตกหาปาโมกาอาคูเทวาวิจักนาสัทธามัตตาหารคจามิสกาจายสัสสิโนอาทานยังอาคาปชุโนโยทิสัพพิติทัสเสเตทัสสากยาสเพนะติวันโนทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนาสีมิติวนัง เขมิยาตุสตายามากันตกาจายสัสสิโนลัมพติกาลามะโสเสถาโจตินาอามาจาสวานิมานรัตโนอาคูถาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสสากยาสเพนะติวันโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนาสีมิติวนัง สเทเตเทวนิกายาสเพนะนตวันโนนามันมเยนะขจุงเยจันเยสหิทาสหปวุตชาติมะเคลังโอหตินมานาสวังทักเขโมขตรังนาคังจัตวะอิสตาจาสุภมาปรมัตโตจาปุตตายทิมโตสันสันนังกุมารโลติโสจาโสวะคสิมันติวนังสหัสพรหมโรกานังมหาพรหมาพิติติอุปปโนสติมันโตวิสมากโยยะสโสทัสสตาสราคูปเจกวัสปติโนเตจจาวัสโตอาคา หาริโตปรไวโตเตจะสพเพพิงเตสินเทเทเวสุปัมมะเกมารเสนาพิงกมิปัสสกนะสัมมติยังเอถาคทะพันธะราเคนะพันธมัตถโวสมันตาปิรวาเรถามาโวมิจิตมุจิตจโกตินังอิติตถามาสิโนกนัสนังเปสติปานินาตระมหัจจาสรังกตวาธารวังเถระวังยถาภวุสโกเมโคธนะยันโตสวิจิโกตถาโสปิทาวติสังคโตยังวเสตจะสะพังอภิญญายะวาวิคิตวานัจกุมาตโตมันสตาสาวเกสารเนติมารเสนาภิงตาเตวิชันถาภิกขโว เตจะตัปปมะกรุงสุตวาพุทธพุทธศาสนังวีตระเคหิปกามุงเนสังโลมิปิอิชยุงสเพวิชิตสังคามาพยาติตายะสิโนโมทันติสาภูติหิสาวกาเตชเนสตาติ